สวัสดีครับผมมวยหูเอลิฟเนียซาวน่าเอาไปใช้นะสมาชิก วันนี้ก็จะมาให้มวยรักมวยชอบอีกเช่นเดิมนะครับวันนี้นะไปกันในศึกจ้าวมวยไทยนะครับถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะจังหวัดสมุทรสาครนะครับเวลาเที่ยงครึ่งโดยประมาณนะครับมวยรักมวยชอบผมคู่ที่หนึ่งนะครับระหว่างเจ้าเพชรสุวรรณสสราวุธก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือเก๋านะครับดักเตะดักแทง ปั้มรัดฟัดตีบูดูดันสมองมวยดีนะครับวันนี้พวกเจ้าเทพคามินธนพลรีสอร์ทหรือซัมป่างามเดิมอ่ะแต่ขาต่อยหมัดเจาะยางรัดล่างเททิ้งคู่นี้นะผมชอบสมองมวยนะครับของเจ้าเพชรสุวรรณนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือดักเตะดักแทงขวางหน้าฟันศอกวันนี้พวกเจ้ากำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ก็เป็นมวยเพศเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางบูดูดันกล้าแลกกล้าสวนนะครับคู่นี้นะฟันธงไปที่เจ้ากำปั้นทองนะครับ แล้วก็คู่เอกของรายการนะคู่ที่3นะชิงแชมป์ประเทศไทยกับชิงแชมป์ว่างเวทีอ้อมน้อยรุ่น 122 ปอนด์นะครับระหว่างเจ้าชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์ก็เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือขวางหน้าฟันศอกวันนี้พระเจ้าเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องมีลูกเตะก้านคอเก่งนะครับได้รูปร่างโช่งชกคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรอันดานะครับแล้วก็คู่ที่4นะครับจ้าเอ๋สอแก่นใจก็เป็นมวยเพศสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บวันนี้พบกับเจ้ามงคลเพชรสอมงคลการช่าง คู่กันแล้วไม่แคล้วคลาดกันนะครับจะเจอหลายครั้งแล้วคู่นี้มงคลเพชรก็ประเภทเข่าในเหนียวแน่นบูดูดันกล้าแลกกล้าสวนนะครับคู่นี้ชอบที่เจ้ามงคลเพชรนะครับอย่าลืมนะฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะทีมงานมวยวันไฟนะครับ หรือท่านใดชอบลุ้นมวยเชียร์มวยหรืออยากได้ข้อมูลมวยแบบเต็มๆก็แอดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับวันนี้จากลาไปครับสวัสดีครับ